สกลโบซา
อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ อยู่กับผมหมีน้อยรถเกี่ยวครับพี่น้องผม โอ้มื้อนี้ให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ เสียเงินอีกแล้ว คันตัวนี้ก็สิได้เฮ็ดอีกตัวนี้
ต้องถามผมเนี่ยไหวไหม
โทรศัพท์ สวัสดีครับช่าง สวัสดีครับ
มาเลยครับ
สวัสดีครับช่าง โอ้ก็อยู่สูงแท้ระวังตกดิ เฮ็ดอิหยังเนี่ยนี่ตัวนี้ มื้อนี้
โลครับ เออ ตู้เบา
ตู้เบา เกี่ยวดันบ่
ครับผม
อืม ช่างมาได้ใส่หน่อย
สกลครับ
สกลนคร
บริษัทเก้าห้า มีข้างในฮะของเก้าห้า ยังบ่ มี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 
อิหยังอะเฮ็ดเรือนเรา รถเราอยู่เด้อ
หามาดู
ฮะ
อิหยังเฮ็ดเรือนเด่นยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่เฮ็ดเรือนแซวเลย
อันไหนก่อน
ยักษ์ใหญ่วะมันเฮ็ดเรือนแซวเลย
เออ
สร้าง
อันนี้ใส่เกลียวดันครับผม มาแล้วมาแล้วเกลียวดันมาแล้ว
เอามา
รถใหม่เพิ่นได้เกี่ยวเขาสักต้นใส่เกลียวดันแล้ว
แกะกล่อง
ให้กับทีมงานมาจาก สวัสดีครับผมช่างเด่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ
ฝากตู้ลมก่อนแป๊บนึง
นี่ ผมเรียกใส่บริการ
เรียกใส่ได้ครับ
มาแต่ไกลเนาะช่างเด่นเนาะ
กะ
จากอูเด้ครับ
บอกใกล้ จากประสิทธิ์โชคสกุลครับ
อูประสิทธิโชค สกลนคร
ครับผม
ช่างเด่น เจรัต
ครับเจรัตบริหารงาน
โอ้
ไปลงเลย
อันนี้มาใส่บริการอีกแล้ว
ครับ
เทื่อที่สองแล้ว
เดือนที่สอง คันนี้
รอบสองแล้ว อันนี้เฮ็ดหยังแน่ครับผม
คันนี้ใส่ คันนี้ใส่มันเป็นรถใหม่เนาะที่คุยกันไว้กะ
ครับ
กะบ่อยากแกะอย่างมันหลายเนาะกะใส่แค่เกียวดันพลาสเตอร์แล้วกะตู้เบา
อ๋อ
แค่นี้ก็เรือๆแล้วครับ
เหลือๆแล้ว
เพราะว่าปะบ่ได้ขยายเด้
เนี่ย ครับ
เกี่ยวเข้าร่มสู่เข้าร่มนั่นได้สบายแล้วล่ะครับตอนนี้ เซ็ตนี่กับเบาๆราคาบ่แพง
ราคาบ่แพงพอฟัง
ครับผม
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับเด้อ
ติดต่อเจรัตเลยครับ
ครับผมเจรัตอูประสิทธิโชคการช่าง สกลนครครับผมเบอร์โทรมีบ่
มีมีครับศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสอง
เอา ศูนย์หกหนึ่ง ครับผม
เจนาวรัตน์
ครับ
ติดต่อเพิ่นได้เลยครับ
อ่าหรือนี่ทั้งเสือเบิ้งช่างเด่นเดี๋ยวผมเบิ้งเสือนี่เบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจ นี่ครับ ครับผม
ใครสนใจครับผม อืมราคาคุยกันได้กับเพิ่น
ครับผม
ผมบ่เกี่ยว
<laughs> เกี่ยวคือกัน
<laughs> โอ้มาเอามาหลายลูกตัวมือนี่
ครับสามอันนี้เอาไปลงละสองครับ เหลืออีกเอาไปส่งอยู่
อ๋อ ก่อนที่มาก่อนที่มาหาผมเนี่ยไปลงสองแล้ว
ครับผม
โอ้
ไปส่งพุทธลูกลูกนึงแล้วก็ ประมาณลูกนึง
ครับแล้วก็ยังเหลืออีก
แล้วแล้วก็เหลืออีกลูกนึงไปติดตั้งอยู่เสนางครับ
พี่นาง
นะ
อันนี้ก็ ปากเจ็ดสิบกันเนาะ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบทั้งสองลูกเลย
ครับผมทั้งสองลูก
อืม ครับ ค่ายประสิทธิโชคการช่างเกลียวดันพันไร่ อ่าตอนนี้ให้ช่างเพิ่นถอดออกครับผม รถใหม่บ่ทันได้แกะหลายครับเฮ็ดซ้ำนี่ก่อน หาเงินก่อนพี่น้องเอ้ย บาลังหาอยากจวด มันสิอยากขยายอีกเด้ ตัวนี้เก้าห้าบ่
ร้อยห้าครับตัวนั้น
โอ้ร้อยห้า
ร้อยห้าเป็นของ ไปเอา ไอ้นะ แก้ม ไปเปลี่ยนสู่กอลำเลียงคันพุทธไป
ตัวนี้เกลียวดันร้อยห้า ร้อยห้าแน่มึงคือยังบ่บ่หนีกันกับเก่าหาปานใดวะ
ตัวนี้ครับห่างกันยี่สิบสองเซนครับ
เนาะ กันแนมด้วยตาเปล่าเหมือนเหมือนเหมือนสูสีกันอยู่
ครับยี่สิบสองเซนครับบัวหลาย
บ่หลาย อ่าตัวนี้ขยายแล้ว วัง หลังปีใหม่บ่ทันได้เกี่ยวข้าวจักต้นคือกัน <laughs> เดี๋ยวขั้นนี้นะครับผมก็สิเปลี่ยนสูตรลำเลียง นะครับสูตรโรงเรียนเป็นสูตรของ อูประสิทธิโชคนะครับผม เดี๋ยวจังถาเบิ่งนะครับ ว่าโซ่ไอไอบันไดนะครับปอบบันไดผมเฮ็ดแนวใดผมให้ช่างดินเพิ่นเฮ็ดแนวใด <laughs> บ่ทันเคยใส่เด้ ตัวนี้ก็อยากเลี้ยงตู้เบาด้วย
รถใหม่นี่คือขับแท้
อืม
น็อตโมสนิมโมมีสนิม
ถอดง่ายมันยังเนี่ย
เห็นบ่ไอ้ล่ะ จะขายอ้อตัวนี้นอกมันนอก
อ่าอยู่ดีมีแรงปีหน้ามันสิอยากขยายได้ช่างเด่นบ่แน่เด้
นะโอ้ยขยายรถครับไปเกี่ยวเบิ่งคันนั้นก่อน
เออจั่งว่าผมสิลอง
งานผมว่ามันได้ต่างกันอยู่หรอก ต่างกันหลาย คันนั้นนะ เร็วเร็วคันนะ แต่ว่าคันนั้นอาจจะเสียเปรียบคันนี้ตรงที่ว่ามันเพราะมันเป็นรถมือสองมาเนาะ
อ่า
เราบ่รู้ว่าจุดใดที่มันจะเสียหั้นนะ
แม่นครับผม
มันก็บ่คือรถใหม่
เออ
บ่ขยับเลย
เจ้าพาฝัน ขยายปากมาแล้ว ครับ อันนี้มาเปลี่ยนสู่ลำเลียง โอ้ย ขยายปากเกลียวดันพันไร่อูประสิทธิโชค ที่เปลี่ยนเปลี่ยนง่ายบ่ เปลี่ยนยากเติบอยู่เดะเนาะ ครับ คนเฮ็ดเป็นคราวเดียว ใส่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปลองเบิ่งแล้วโอ้ยดีๆเพิ่นว่าเดะล่ะ
เพิ่นเฮ็ดบ่หลายคือคันนี้แหละ
แม่นบ่
เพราะผมบ่ได้เฮ็ดตู้เบาให้
อ๋อของเราบ่ได้เฮ็ดตู้เบา
ฮะ <laughs> ผมให้ลองแค่ว่า <coughs> ใส่แค่เกลียวดันกับทดสเตอร์แล้วก็ตัดนิ้วนิ้วเอ่อนิ้วลูกนวดให้เพิ่น
อืมครับ ครับ
มันก็ลงไป สองสามไร่แรกมันก็เพราะเป็นรถใหม่เนาะมันก็ มันยังติดพวก สันที่มันเป็นคมๆมันก็สิพวกตู้มันก็สิอยากงืดแหน่นิดนึง
ครับ
แต่แต่หลังจากนั้นไปแล้วมันก็คล่องโตแล้ว
อืม
ถ้าเป็นรถใหม่นะ แต่ก็ลองเบิ่งมื้อนั้นก็ ลงเกี่ยวจักโมงเอง